เช็คกล้องก่อนครับ โอ้โห ว่าเปลี่ยนเน็ตใหม่แล้วใช้ได้บ่ กระตุกบ่ครับ ชัดเจนบ่ครับผม สวัสดีทุกๆคนครับ มื้อนี้วันอังคารที่ 5 เนาะ อังคารที่ 5 มีนาคม 2567 ครับ พอดีสิไปธุระในธุระตามเรื่องเนี่ยครับ พอดีมาสะดุดกรวยของ สภ.ขวาวใหญ่ครับผม เป็นของ สภ.ขวาวใหญ่ พอดีมื้อนี้มากับไอ้ก๊อฟสารคามครับ มาจากชลบุรี ไอ้ก๊อฟสารคามมาจากชลบุรีครับ หนองขาม นี่ครับ เป็นจุดตรวจ สภ.ขวาวใหญ่ ไฟแดงครับ
ตำรวจดักอยู่ เป็นสามแยก อยู่ข้างหน้านู้นสอง
อันนี้สามนาย อยู่หน้าด่านอีกนายหนึ่ง นำเสนอครับ นำเสนอ บ่ได้เป็นการรบกวนหรือขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ครับผม นี่เป็นของ สภ.ขวาวใหญ่ครับ กันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับผม บ่ฮู้ว่ากระตุกบ่ครับมื้อนี้ ไลฟ์สดยามใดสะดุดยามนั้น เสียงขาดๆหายๆ เป็นของ สภ.ขวาวใหญ่ครับผม อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม สวัสดีทุกๆคนอีกเทื่อหนึ่งครับ เป็นเช้าวันอังคาร เห็นบ่ วันอังคารบ่ฮะ วันอังคารครับ วันอังคาร วันอังคารที่ 5 มีนาคม 2567 นี่มีเจ้าหน้าที่สามนายยืนดัก อันนี้แค่นำเสนอครับ บ่ได้มีการขัดขวางหรือกีดขวางจราจร แค่นำเสนอ อ้าวเบิ่งเจ้าหน้าที่ครับเบิ่งเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ถ่ายขึ้นพะนะ
สิทธิ์ยังมาถ่ายรูปคนเขา
เอาเจ้าหน้าที่เจ้าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คุณมีสิทธิ์อะไร คุณมีสิทธิ์อะไรมีสิทธิ์อะไรไปถ่ายรูปตำรวจสิทธิ์อะไรขออนุญาตใคร ขออนุญาตใคร ฮะ ประชาชนถ่ายรูปตำรวจได้ไง
เอาเชี่ยในเพิ่นว่าเฮาบ่มีสิทธิ์ถ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจพะนะ เอาไปเบิ่งกฎหมายไหมเด้อครับ เจ้าหน้าที่ทำงานอยู่หมู่ผมสามารถไลฟ์สดได้ถ่ายรูปได้ บ่ได้มาคุยกับผมนี่มาเอากฎหมายมากางใส่กันเลยมา อันนี้ไลฟ์สดครับอันนี้ไลฟ์สด
ไล่สดครับผม
ไลฟ์สดโดยตรงเลยนี่ว่าเจ้าหน้าที่ว่า
ตามหน้าที่ของท่านไปเลย
หมู่ผมบ่มีสิทธิ์ ท่านเจ้า
เฮ็ดตามหน้าที่ไปเลยครับ
ไปถอดเสื้อผ้าออกมาเป็นประชาชนธรรมดาผมอยู่บ่ถ่ายเลยครับ ผมบ่ละเมิดแต่ว่านี่เจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ครับสามารถไลฟ์สดได้
อันนี้ เป็นของ
ถ่ายได้ อันคนนี้นะครับเนี่ย
กล่อง
ว่า พวกผมบ่มีสิทธิ์ถ่ายรูปหรือถ่ายไลฟ์ วิดีโอไลฟ์สดได้มานะ จะฝ่าไปมาคุยกับผมก่อนนี่มา เอากฎหมายมากางใส่กันเลยมาเร็ว เจ้ากฎหมายได้ว่าประชาชนบ่มีสิทธิ์ถ่ายอ่ะ จะย่างหนีที่ละเว้าอ่ะ มาแม่ย่างไปย่าง ย่างขึ้นมาก่อนเร็วเร็ว เนี่ยครับ อันตั้งได้อยู่ครับแต่ว่ามันสมควรบ่ นักรบด่านเถื่อนบ่ได้สนับสนุนผู้ใดทำผิดกฎหมายครับ ขอประชาชน ทำถูกต้องเคารพกฎจราจร แต่เจ้าหน้าที่ต้องทำถูกระเบียบครับ มื้อนี้มากับไอ้ก๊อบครับก๊อบสารคาม พอดีเพิ่นแวะมาเล่นน้ำก็เลย ไปธุระพากันไปธุระก็เลยผ่านมาถึงนี่ก็เลย เจอ ด่านของสภ.ขวาใหญ่ครับ เลยลงไปมานำเสนอครับแค่นำเสนอ ผู้กองท่านนี้บอกว่า ผมบ่มีสิทธิ์มาไลฟ์สดหรือถ่ายรูปเจ้าหน้าที่พะนะ แต่ว่าเว้าแล้วอย่างนี้ เอากฎหมายมากางใส่กันเลยครับ ว่าประชาชนบ่มีสิทธิ์ไลฟ์สดได้อะ ผิดกฎหมายข้อใดเอาแจ้งเลยครับแจ้งความมาเลย ไปแล้วครับยางไปผุ่นผู้กอง ปากเก่ง ว่าประชาชนบ่มีสิทธิ์ถ่าย รูปหรือถ่ายวิดีโอพะนะ เพิ่นไปเฮ็ดหยังอยู่ไส ผมบ่เบิ่งเขาบอกเขาว่าจั่งใดประชาชนสามารถไลฟ์สดได้ ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปได้ขณะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ ท่านเจ้า ตำรวจเนี่ยอยู่บ้านซื่อๆ ผมบ่ไปถ่ายครับ มันละเมิดสิทธิ์ครับแต่ว่านี่บ่ได้ละเมิดสิทธิ์ครับนี่ อันนี้ผมอยู่ไรทางเลยครับผมไม่ได้อยู่ถนน ผมอยู่ไรทางครับนี่เบิ้งครับนี่คือไรทางไรถนนครับผม
เนี่ย แล้วก็
ไรทางไรถนนบ่ได้เป็นการรบกวนหรือขัดขวางเจ้าหน้าที่
เนี่ยมายืนดักจับอยู่ต่อหน้า
แต่อย่างใด
นะครับ เนี่ยครับ ไอ้กล้องบอดี้แค่ไม่ได้อยู่ใส่นอน
นี่เห็นบ่
โอ้ครับเขาเห็นผมก็เลยถาม
เออ เออนั่นล่ะเห็นบ่เออเบิ่งดีๆยังถาม
ครับผมครับผม เอาผมก็ถามมัน
เอาไป
เออนั่นล่ะ
บ่ผิดอย่างนี้ครับ
เออเบิ่งดีๆกัน
ถามว่าอยู่นี่ตอบท่านนี้ก็ได้ดอกมานะบ่ต้องใส่อารมณ์ครับ
เบิ่ง
นั่นแหละครับ
อย่าสามารถจะจับ
เห็นกล้องก็ต้องใส่อารมณ์ครับ
เออนั่นล่ะ
ท่านเฮ็ดถือเฮ็ดไป นี่ตั้งอยู่สามแยกครับนี่ เนี่ยตั้งอยู่สามแยก ท่านขออนุญาตผมไป ขออนุญาตผมไปนี่
เป็นอะไรขออนุญาตตัวนี้
โอเคครับ ฝากถึงทีมกฎหมายนะครับเด้อ ตำรวจ
เนี่ยแยก
มายืนจับ อยู่ตรงสามแยกไฟแดง ทางเขามมสนะครับ ทางเข้ามมส การไทยก็เป็นแบบ
ถือใบสั่งผู้ละเหลี่ยมครับ
โอ้ย ก็เคยเห็นก็เป็นอะไรเลยครับแสงแดด
สวัสดีทุกคนอีกเทื่อนึงครับที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะครับ สมาคมนักรบด่านเถื่อนไม่ได้สนับสนุนใครทำผิดกฎหมาย แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำถูก ต้องตามระเบียบตามกฎหมายคือกันครับ โมเมนติ ใส่แต่กับประชาชนอย่างเดียว
ถามเนาะ ประชาชนสอบถามท่านก็ต้องแปรร่มก็ได้ครับ
ส่วนมากแต่เห็นกล้องมีอารมณ์โลดครับเจ้าหน้าที่บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยัง แค่โทรศัพท์ เจ้าหน้าที่มีปืนเหน็บอยู่แอวประชาชนคือบ่ว่าจังได
โอ้ด่านไกลเลย ด่านโอ้ ด่านอะไรเนี่ย
เนี่ยเรียกต้อง โอสวมหมวกกันน็อก เรียก เตรียม
ด่านไปไกลเลยก็มาแบบว่า
มันกวดขันวินัยจราจรนี่ลีก็ ดีครับ แต่ว่าน่าที่มีการว่ากล่าวตักเตือนนำครับแอปขับดีก็มีครับ
มีแอปครับดีไหมครับอยู่
มีแต่ว่าเพิ่นบ่ใส่ครับ
วัน บ่ไปแบบปานไหนล่ะ นี่ น่าจะถามไม่ได้ก็บ่บอก
ผิดก็ว่าไปตามผิดครับถูกก็ว่าไปตามถูก
อ่า
ตอนนี้ปรับเป็นพินัยครับ เขียนใบสั่งแล้วก็มีใบนี่เป็นมีสองใบต้องไปเสียอยู่โรงพัก บ่ได้มีการเปรียบเทียบปรับอยู่ข้างถนน นำเสนอครับนำเสนอ บ่ได้เป็นการ ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่หรือบ่ได้มีอำนาจ มา สอบสวนตำรวจ แต่เจ้าหน้าที่ส่วนมากที่เข้าใจผิดครับ อันเห็นประชาชนถือกล้องมาว่าเฮามาตรวจสอบ เฮาบ่ทันได้เอ่ยท่านได้บอกอยู่ครับว่าเฮามาตรวจสอบเจ้าหน้าที่ แต่เป็นการนำเสนอ ให้ประชาชนได้รู้ ว่าเจ้าหน้าที่เฮ็ดถูกต้องบ่ อันนี้ถูกต้องก็เฮ็ดไปนะครับบ่มีผู้ใดว่า ฟังแต่ชื่อโลดครับสมาคมนักรบด่านเถื่อนครับด่านเถื่อนอันด่านบ่เถื่อนบ่ต้องย้านครับเฮ็ดไป บ่มีผู้ใดว่าหมู่เจ้าดอก เจ้าหน้าที่สองนายยืนดักอยู่นี่ โอ้ยผมยืนยันผิดหรอกครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่ว่าผม ขัดขวางการทำงานนะของเพิ่น ผมยืนอยู่ไหล่ทางไหล่ถนนนะครับ ผมไม่ได้กีดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ใดที่บอกว่าประชาชนบ่มีสิทธิ์ไลฟ์สดหรือถ่ายรูปถ่ายวิดีโอของเจ้าหน้าที่กัน ออกมาปฏิบัติหน้าที่ได้ ออกมาเลยครับออกมาเว้าเลย ออกมาบอกเลยครับท่านผบ.ตร.ครับว่าประชาชนบ่มีสิทธิ์ถ่ายรูป หรือถ่ายวิดีโอเจ้าหน้าที่ได้หมู่ผมสิบ่ลงถ่ายเลยครับ อันท่านผบ.ตร.ออกมายืนยันว่าถ่ายบ่ได้ว่าประชาชนบ่สามารถไลฟ์สดได้ หมู่ผมสิบ่ไลฟ์สดเลยครับ ขอให้ท่านออกมายืนยันว่าไลฟ์บ่ได้ถ่ายรูปบ่ได้ ท่านเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ตั้งแบบนี้ล่ะ พูนด่านอ่ะ พูนด่าน ด่านอยู่ทางนั้น แล้ววันนี้แต่ตรงแยกนี่คือ
เพิ่นก็บอกแล้วว่าประชาชนสามารถถ่ายสดไลฟ์สดได้
มาปั๊บมา
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ขณะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่
แต่บ่อยู่ฟัง
ท่านเจ้าหน้าที่อยู่บ้านเพิ่นกินข้าวหรือไปเที่ยวนั่น ส่วนตัวเพิ่นนั่นบ่สามารถถ่ายได้อันนี้มุผมเข้าใจครับ
ครับ
แต่ว่านี่เจ้าหน้าที่ทำงานครับ โมเมนต์ที่มาเว้าข้างๆคู่ๆว่าประชาชนบ่สามารถถ่าย
ไป
วิดีโอถ่ายรูปได้
ไปตาม
มันบ่แม่นครับ
ของตลอที่เพิ่นวางไว้บ่ อันนี้ผมจะ มานำเสนอให้เบิ่งเนาะครับในการมาตรการ ตั้ง ด้านแบบนี้คือระเบียบของตลอวางไว้บ่
อันเห็นกล้องแล้วมามีแต่ติคู่ประชาชนอย่างเดียวครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นอิหยัง
ช่วงเข้าไฟแดง
อันนี้ถือก็เฮ็ดไปนี่แหละครับบ่มีไผจะว่าเด้ ฟังซื่อนะครับสมาคมนักรบด่านเถื่อน ด่านบ่เถื่อนครับเฮ็ดไป
ครับ ขออนุญาตกันนะครับ
เฝ้าโทษจะเฝ้าโทษ เดี๋ยวโทษครับ เดี๋ยวเป็นอีหยัง เปลี่ยนโปรได้เนาะเน็ตจังซี่ ไลฟ์สดได้ไลฟ์สดยามใดติดครับ ขาดขาดหายหาย หนังแค่นำเสนอครับบ่ได้มามีการว่า ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่บ่ได้มา ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ ประชาชนบ่มีสิทธิ์ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ครับแต่ว่าส่วนมากเจ้าหน้าที่เห็นกล้องแล้วว่าแต่ ประชาชนมาตรวจสอบ อย่าห่อนโตครับ ถ้าบ่เฮ็ดผิดก็เฮ็ดไปครับ ทำถูกต้องก็เฮ็ดไป เนี่ยออกไฟแดงไฟเขียวมากก็มัน เจอด่านมาเรียกชะลอให้รถหยุด อันนี้เขาเอิ้นหน้าสวนสัตว์ครับ ตั้งอยู่หน้าสวนสัตว์ไฟแดงไฟแดงหน้าสวนสัตว์เนาะ ไฟแดงหน้าสวนสัตว์ เป็นเขตมหาลัยครับ นี่ตึก สิ่งแวดล้อมและทรัพยากร เป็นบรรยากาศครับ แค่นำเสนอครับ เจ้าหน้าที่ทำถือก็ทำไป